เห็นว่าเขาไม่ได้บอกมาว่าความหนาแน่นเนี่ยหายังไงเพราะงั้นคุณต้องรู้เองว่าความหนาแน่นเท่ากับการนำมวล หารด้วยปริมาตรนะครับ ตัวอย่าง 1.11 ก็เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะครับก็จะง่ายๆแล้วก็เราควรจะได้คะแนนจากข้อเหล่านี้นะโจทย์บอกว่านักเรียนคนหนึ่งนะครับวัดมวลของทรงกลมได้ 23.0 กรัมแล้วก็วัดปริมาตรได้ 3.0 ลูกบาศก์เซนนะครับเมื่อนำปริมาณทั้งสองค่านี้ไปคำนวณความหนาแน่น จะบันทึกค่าความหนาแน่นในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เซนเนี่ยที่เหมาะสมได้ตามข้อใดแล้วก็มีตัวเลือกให้นะครับสรุปก็คือว่าโจทย์ต้องการให้คุณหาค่าความหนาแน่นจากการที่ไปวัดมวลกับปริมาตรมาเพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็เขียนความสัมพันธ์ของความหนาแน่นก่อนซึ่งคุณจะต้องรู้นะครับเห็นว่าเขาไม่ได้บอกมาว่าความหนาแน่นเนี่ยหายังไงเพราะงั้นคุณต้องรู้เองว่าความหนาแน่นเท่ากับการนำมวล หารด้วยปริมาตรนะครับ ซึ่งในการทดลองนี้เนี่ยเขาก็ไปทำการวัดมวลมาวัดปริมาตรมาเพราะงั้นมวลกับปริมาตรเป็นจำนวนวัดนะครับเราก็แทนค่าลงไปเลยเขาบอกว่าไปวัดมวลมาได้ 23.0 กรัมนะครับแล้วก็ปริมาตรเท่ากับ 3.0 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับก่อนที่จะไปทำการคำนวณเราก็ดูก่อนนี่เป็นการหารเพราะงั้นเราก็จะบันทึกค่าที่ได้จากการคำนวณตรงนี้ด้วยจำนวนที่มีเลขนัยสำคัญน้อยที่สุดตรงนี้จะเห็นว่า 3.0 เนี่ยมีเลขนัยสำคัญ2ตัวนะครับส่วนข้างบน 23.0 มีเลขนัยสำคัญ3ตัว พวกนี้เราคงไม่ต้องพูดมากนะว่าเลข0ตัวนี้มีความสำคัญนะครับเลข0ที่อยู่ต่อท้ายนี้ไม่ใช่ใส่จำนวนไม่ได้ใส่มามั่วๆนะต้องมีความสำคัญนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะบันทึกด้วยเลขที่มีนัยสำคัญ2ตัวนะครับเราก็ไปทำการกดเครื่องคิดเลขออกมาผมขอเขียนตรงนี้แล้วกันกดเครื่องคิดเลขออกมาปุ๊บก็จะได้ออกมา 7.6666 โอ้โหได้6เยอะแยะเลยครับส่วนหน่วยก็จะเป็นกรัมหารด้วยลูกบาศก์เซน นะครับแบบนี้ นะครับโอเคจากนั้นเราก็ต้องบันทึกผลเราต้องบันทึกผลด้วยเลขนัยสำคัญ2ตัวก็คือ2ตัวแรกงั้นตัวที่เหลือเนี่ยจะยาวขนาดไหนก็ต้องตัดทิ้งทั้งหมดนะครับไม่มีความสำคัญก่อนตัดทิ้งก็ดูเลข6ตัวแรกนะครับที่จะตัดทิ้งปรากฏว่าอยู่ในช่วง5ถึง9ถือว่าเยอะเพราะงั้นเราก็จะเพิ่มตัวนี้ขึ้นไป1หน่วยนะครับจาก6ก็จะกลายเป็น7เพราะฉะนั้นเราก็จะบันทึกผลการคำนวณได้เท่ากับ 7.7 แล้วก็หน่วยก็เป็นกรัมหารด้วยลูกบาศก์เซนแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็ไปดูตัวเลือกได้เลย ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลือกของเราก็คืออยู่ที่ข้อ 1 นะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็อยู่ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เซนอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ต้องการชี้เห็นว่าตัวหน่วยเนี่ยก็สามารถที่จะหารกันได้เหมือนปกตินะครับ เหมือนตัวเลขตามปกติ แบบนี้นะครับ โอเคสำหรับข้อนี้ก็เห็นว่าไม่มีอะไรยุ่งยากเลยง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเหลืออีกข้อหนึ่งก็จะจบหัวข้อนี้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ